สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมเป็นศึกฟุตบอลรีโว่ลีกคัพนะครับเป็นรอบ32ทีมสุดท้ายทางลำปางวันนี้นะครับเปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ด้วยสกอร์1-2นะครับถือว่าเป็นเกมที่ทัพปราสาทสายฟ้างานไม่ง่ายเลยนะครับกว่าจะชนะได้เนี่ยต้องยิงในช่วงครึ่งเวลาหลังเลยนะครับจากประตูของสุภชัยไปในวันนี้นะครับในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็มาไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งลำปางวันนี้นะครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูกิตติศักดิ์หมู่สวัสดิ์นะครับกองหลัง4คนอเล็กฟลาวิโอจับคู่รักพงษ์ชูเมืองแบ็กซ้ายสุปวีมีไปทางแบ็กขวาณัฐวัฒน์วงศรีกองกลาง3คนมีคิมซึงซูจับคู่สหรัฐปั่นมัชยากองกลางรุกจิรัติการวาพิไลปีกซ้ายเมธีสารคำปีกขวาไคโอโรดิเกสส่วนศูนย์หน้าต่อเป้าจูดิวานโฟดาซิวานะครับก็ถือว่ามาเน้นรับรัดกุลนะครับสำหรับทางโค้ชอย่างวิทยาวงใหญ่นะครับวันนี้ก็อาจจะเป็นหลัง4จริงแต่เล่นค่อนข้างที่จะรัดกุมมากเลยนะครับโดยแกนหลักๆเนี่ยก็ต่างชาติอเล็กฟาวิโอกองหลังบราซิลนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยก็จะมีจูดิวานกับไคโอเนี่ยเป็นตัวที่ผลัดกันขึ้นเกมลุกได้เรื่อยๆนะครับส่วนตรงกลางก็จะมีพละกำลังตัวเกาหลีอย่างคิมซึงซูนะครับรวมๆประมาณนี้ส่วนบุรีรัมย์นะครับมาชุดใหญ่ถือว่าเกินคาดเลยนะครับจากตอนแรกที่คิดว่าจะ rotation บ้างโดยประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินหลัง4คนเคนนี่ดูกาวจับคู่คิมมินฮยอกแบ็กซ้ายสัสลักษ์ไหประโคนแบ็กขวาดิออนคูกองกลาง3คนธีราทรบุญมาทันจับคู่พิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกลางลุกเป็นลูคัสคิดพิมนะครับส่วน3ตัวบนนะครับเป็นคีกอโมราเอสทางซ้ายสุภชัยใจเด็ดทางขวาแล้วก็กีเม่บิสโซลี่หน้าเป้านะครับโดยในการยืนเนี่ยก็จะสลับกันหมุนได้หมดนะครับ โดยบางทีเนี่ยคริสพิมก็จะออกขวามาบ้างแล้วก็ สุภชัยยืนหน้าคู่กับบิสโซลี่เลยอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่จังหวะเกมไปนะครับโดยในเหตุผลที่ บุรีรัมย์ไม่มีการ rotation ในวันนี้เนี่ยก็พอมาดูโปรแกรมก็พอเข้าใจได้อยู่นะครับเพราะว่าในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยโปรแกรมไทยลีกที่มีก็เลื่อนออกไปแล้วเนื่องจากว่ามี การเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า AFC Champions League ในสัปดาห์ถัดไปที่จะไปเยือนมารินอสเนี่ยรออยู่นะครับก็เลยไม่แปลกใจเลยที่ได้จัดชุดใหญ่มาเลยในวันนี้นะครับมีพักหลักๆแค่คนเดียวก็คือนิวเอทริตประตูชาวฟิลิปปินส์นะครับวันนี้ให้ ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับประตูมือเก่าลงสนามแทนบ้างนะครับส่วนในรูปเกมวันนี้นะครับครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ อย่างที่เกริ่นไปใน line up 11 ตัวจริงของลำปางเลยก็คือเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงๆเลยนะครับบุรีรัมย์เนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลได้ก็จริงแต่จะต่อเนื่องเกมอะไรเนี่ยไม่ค่อยทำได้ถนัดสักเท่าไหร่นักเนื่องจากว่าทางลำปางเนี่ยก็ถือว่าแม้จะเป็นฝ่ายรับแต่ก็ระเบียบทำได้ค่อนข้างดีนะครับโดยสิ่งที่เขาทำได้ดีเนี่ยคือพยายามตัดฟาวล์ทางบุรีรัมย์เนี่ยได้ดีเป็นช่วงๆเลยนะครับทำให้บุรีรัมย์เนี่ยจะบุกให้แบบโหมหนักเป็นช่วงๆใหญ่ๆทำได้ค่อนข้างยากมากนะครับ ส่วนถ้าพูดถึงจังหวะที่เขาตัดฟาวล์เนี่ยน่าจะไม่ดีหน่อยก็คือตรงที่เขาเสียฟรีคิกในระยะอันตรายค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยจะค่อนข้างเสียวหน่อยในการเปิดฟรีคิกของธีราทรกับคริสพิมเนี่ยที่ถือว่าหวังผลได้นะครับแต่ก็ยังดีที่รอดพ้นมาได้สกัดกั้นออกมาได้ดีในหลายๆจังหวะนะครับโดยก็เป็นลูกโด่งถ้าส่วนใหญ่นะครับที่บุรีรัมย์ส่วนใหญ่จะเปิดเข้าไป ก็ทำได้ดีอยู่นะครับโดยเป็นเกมที่ยันอยู่จนเกือบจบครึ่งแรกเลยนะครับเดี๋ยว สิ่งที่ทำได้ดีเนี่ยคือพวกเขาได้ประตูนำด้วยนะครับจากเกมสวนกลับที่จะบอกว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ดีเรื่อยๆนะครับในเกมเนี่ยโดย2บราซิลที่เกิดไปเมื่อสักครู่นะจูดิวานกับไคโอเนี่ยจะสลับกันขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างโอเคเลยทั้งคู่นะครับแล้วก็เรียกฟาวล์เรียกฟรีคิก อันตรายเนี่ยได้อยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าแบบขึ้นไปก็เรียกฟาวล์ให้ทางฝั่งลำปางเนี่ยได้เปรียบแล้วก็ทำให้แบบผ่อนเกมรุกบุรีรัมย์ไปได้เป็นช่วงๆนะครับ ส่วนประตูที่ขึ้นนำไปได้ของเขาเนี่ยก็มาจากจังหวะการเติมเกมรุกนะครับหลังจากประมาณช่วงนาที30เป็นต้นไปเนี่ยจะมีช่วงที่ลำปางได้ขึ้นมาทำเกมอยู่บ้างนะครับแล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยมันทำได้สำเร็จพอดีนะครับจากการเติมมาทางฝั่งขวาของแบ็คขวาชื่อณัฐวัฒน์นะครับ เปิดเข้าในแล้วเป็นเมธีสารคำนะครับที่รออยู่ที่เสาไกลคนสุดท้ายได้ชาร์จเข้าไปนะครับทำให้ช็อกเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์โดนนำไปก่อน 1-0 โดยลูกนี้ต้องโทษเกมรับหมดเลยนะครับทางฝั่งบุรีรัมย์ว่าปล่อยบอลตกไปประมาณ2ครั้งนะครับโดยเซนเตอร์กับแบ็กซ้ายอะไรเงี้ยก็คือปล่อยกันหมดเลยในจังหวะตรงนี้ก็เลยต้องรับไปนะครับ พอนำตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ทำให้บุรีรัมย์ก็ต้องกลับมาเน้นมากขึ้นหน่อยนะครับโดยสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีเนี่ยคือได้ประตูก่อนจบครึ่งไปนะครับนาทีที่47จากลูก killer pass ของศาสลักษณ์นะครับที่ตักมาให้กับทางดีออนคูนะครับเป็น2แบ็ค ทั้ง2ข้างเนี่ยประสานงานกันเลยในจังหวะนี้นะครับคูก็หลุดกำดักล้ำหน้าไปลูกนี้และยิงไม่พลาดนะครับก็เป็น 1-1 แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เลยนะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับบุรีรัมย์ก็ถือว่าไปจูนอะไรกันมาใหม่ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าลงมาแล้วเนี่ยก็ มีความดุดันในเกมรุกถ้าเทียบกับในช่วงปลายๆครึ่งแรกเนี่ยที่ดูจะแผ่วๆผ่อนๆไปพอสมควรนะครับโดยลงมาเนี่ยก็มีจังหวะ2ช็อตของบิโซลี่เลยนะครับที่ยิงแล้วกิติศักดิ์ผู้รักษาประตูของทางลำปางเนี่ยต้องออกแรงเซฟทั้ง2ครั้งเลยนะครับรวมไปถึงสุภชัยใจเด็ด มีจังหวะหนึ่งที่ได้ซ้ำด้วยนะครับน่าเป็นประตูมากๆแต่ก็ยังออกไปอยู่นะครับยังไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนทางลำปางเนี่ยถามว่าเกมโดนบุกเริ่มได้น้ำโดนบุกได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นน่ะแล้วเขาได้บุกกลับมาบ้างไหมก็ยังโอเคอยู่นะครับเกมไม่ได้ถือว่าตัดขาดไปขนาดนั้น มีเมธีนะครับที่ถือว่าเป็น ทีเด็ดในการจบสกอร์วันนี้เลยนะครับได้จบจากค่อนข้างเยอะเลยโดยคนสร้างสรรค์เนี่ยคือชาวบราซิล2คนแต่เมธีได้จบเยอะสุดเลยนะครับมีลูกนึงในครึ่งหลังเนี่ยน่าเสียดายมากที่ ยิงแล้วชนคานนะครับลูกนี้นะถือว่าโอ้โหถ้านำลูกนี้อีกรอบเนี่ยไม่แน่อาจจะถึงขั้นไปปิดเกมก็ได้โมเมนตัมเกมอาจจะพลิกเป็นอีกแบบก็ได้แต่พอไม่ได้ก็ยังคงยื้อกันไปอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวของทั้ง2ทีมนะครับลำปางเนี่ยก็จะเปลี่ยนพวกแกนหลักลงมานะครับอย่างปานสิริเนี่ยมาหมุนเวียนพละกำลังในแดนกลางลงมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ยก็เสกสรรลาตีลงแทน คีกอมูลาเอสนะครับแล้วก็หมุนตัวบนเอา ก็ถือว่าบุรีรัมย์เนี่ย บุกได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะครับตามสูตรเลยโดยก็เน้นเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดนะครับ ลำปางก็มาพลาดเอาลูกที่ต้องบอกว่านี่แหละครับเรื่องของเกมรับเนี่ยจะยันให้90นาทีในการสู้กับบุรีรัมย์เนี่ยก็ค่อนข้างยากจริงๆนะครับถ้าแบบไม่ได้ perfect day อะไรขนาดนั้นนะครับตัววันนี้เนี่ยเขาก็มาพลาดกันจนได้นาที78นะครับ จากจังหวะยิงไกลเข้าไปของบุรีรัมย์นะครับแล้วเป็นกิติศักดิ์ที่แหลกเซฟมาหลายช็อตเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังลูกนี้ก็พลาดเอาจนได้เพราะว่ารับแล้วก็ซองแตกนะครับ กลายเป็นว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยเก็บบอลได้นะครับแล้วตอนแรกเหมือนจะไม่ดีแล้วด้วยเพราะว่าลักพงชูเมืองเนี่ยสกัดบอลแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าลูกนี้สุภชัยใจเด็ดอยู่ถูกที่ถูกเวลาเหมือนมีโชคช่วยหน่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าการสกัดจังหวะนี้ของลักพงเนี่ยไปโดนหน้าของสุภชัยใจเด็ด แล้วก็บอลพุ่งเข้าประตูไปซะอย่างนั้นเลยนะครับจากตอนแรกเกมเนี่ยตึงๆอาจจะถึงขั้นต่อเวลาเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยก็ดูเจาะได้ยากจริงๆในวันนี้ แต่ก็มาได้จังหวะนี้นะครับถูกที่ถูกเวลาไปเลยของเจ้าอามนะครับก็เป็น 2-1 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ ถือว่าทางบุรีรัมย์ก็พยายามเน้นผลแล้วครับหลังจากนั้นก็ติดชึ่งไปเรื่อยๆในแง่ของการครองบอลเลยนะครับส่วนลำปางเนี่ยก็ถือว่าแลกเลยในช่วงท้ายนะครับเปลี่ยน3คนลงมาเพื่อเอาเกมบุกเต็มที่นะครับโดยช่วงท้ายเนี่ยก็จะมี2ช็อตอยู่นะครับที่ ได้ลุ้นแต่ก็ยังไม่ผ่านมือศิวรักษ์ไปนะครับก็เนี่ยแหละครับจบเกมก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับ แพ้ แบบเฉียดฉิวจริงๆสำหรับลำปางในวันนี้ด้วยสกอร์1-2นะครับโดยสรุปสิ่งที่เห็นเกมวันนี้สำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยผมมองว่าก็เป็นเกมที่เหมือนกับเริ่มจะเห็นความตันอะไรบางอย่างนะครับอาจจะเป็นผลมาจากการลงเตะเริ่มจะถี่ๆในช่วงหลังนะครับเป็นความล้าสะสมมาตั้งแต่วันที่เจอกับ ลำพูนเนี่ยก็เริ่มจะเจาะตาข่ายได้ยากมากขึ้นไม่ยิงขาดเหมือนในช่วงแรกๆแล้วนะครับ โดยในวันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ที่อย่างน้อยก็ได้ผลการแข่งขันที่เอาตัวรอดไปได้นะครับแล้วก็ ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ก็อย่างน้อยได้พักอยู่นะครับก่อนที่จะไปเยือนกับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ญี่ปุ่นต่อนะครับผมว่าน่าจะพอไปทำให้ร่างกาย fresh ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ได้บ้างนะครับถ้าว่าถึงฟอร์มในวันนี้เนี่ยก็อาจจะดูค่อนข้าง drop ๆไปถ้าเทียบกับช่วงต้นฤดูกาลนะครับภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ โดยกำลังสำรองให้ลงมาวันนี้ที่น่าพูดถึงก็จะมีคีกอนะครับก็อาจจะยังฟอร์มไม่น่าประทับใจเท่าไหร่วันนี้เล่นทางซ้ายนะครับแต่การประสานงานเล่นร่วมกันกับเพื่อนเนี่ยผมว่าก็ยังดูจะไม่ค่อยคลิกกันสักเท่าไหร่นักนะครับส่วนศิวรักษ์ วันนี้ก็ ลงมาก็พอจะโอเคนะครับมีเซฟอะไรเงี้ยที่ควรทำได้ก็โอเคนะครับส่วนลูกที่เสียนะผมว่าก็ยากเกินไปที่เขาจะไหวนะครับ พอรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้ไปส่วน ฟอร์มอื่นๆเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างจากกลางๆนะครับออกจะไปทาง drop ๆด้วยซ้ำใน part เกมรุกนะครับในวันนี้โดยถือว่าโอกาสมีก็แอบเปลืองมานิดๆเหมือนกันนะครับ ทั้งวิโซลี่แล้วก็สุภชัยนะผมว่าโอกาสจบสกอร์เยอะแต่ก็แปรเปลี่ยนไปได้แค่2ลูกเท่านั้นในวันนี้นะครับจากที่โอกาสที่มีทั้งหมดน่าจะมีมากกว่านี้นะครับส่วนใน part เกมรับเนี่ยวันนี้ก็มีพลาดก็คือลูกที่เสียประตูไปนั่นแหละครับนอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคในภาพรวมนะครับในมุมของผม ก็จะเป็นประมาณนี้ไปอาจจะดู drop ใน part เกมรุกไปสไตล์คล้ายวันลำพูนนะครับแต่ก็นั่นแหละครับการเตะมาทีๆแบบนี้กับโปรแกรมมันยาวนานนะครับก็สามารถมีเกมที่เกิดขึ้นได้แบบนี้อยู่ได้อยู่แล้วนะครับจะเป็นช่วงไปขึ้นอยู่ว่าจะเกิดที่ช่วงไหนนะครับซึ่งบุรีรัมย์เป็นที่ตรงนี้นะครับ ส่วนทางลำพูนวันนี้เนี่ยขอไปนะครับลำปางวันนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นวันที่เขาเล่นได้ดีน่าชื่นชมเลยนะครับเขาได้ พิสูจน์ได้เห็นอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับว่าทีมจากไทยลีก2นะครับก็ไม่ได้เคี้ยวง่ายๆกันอีกแล้วนะครับเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับขนาดว่าลำปางอยู่ระดับประมาณกลางๆเองในฤดูกาลนี้นะครับจากตารางคะแนนมาเนี่ยแต่ก็ ถือว่ายังคงโอเคอยู่นะครับวันนี้ผมว่าเกมรุกนะตัวต่างชาติอะไรเงี้ยผมว่าดูมีคลาสดูดีใช้ได้เลยนะครับดูดีวานเนี่ยดูจี๊ดจ๊าดเลยส่วนเมทีเนี่ยก็ได้ buff ในการเจอทีมเก่ามาก็ยิงได้ด้วยในวันนี้นะครับเลยเป็น part เกมรุกที่ดีเลยแต่เกมรับเนี่ยผมว่าไปพลาดกันนิดเดียวจริงๆในวันนี้นะครับซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่มันต้องทำแบบให้ดีสุดๆจริงๆในการเจอบุรีรัมย์นะครับซึ่งวันนี้ก็พลาดไปก็เป็นประมาณนี้นะครับคุยหลังเกมคู่นี้ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับ ส่วนลำปางเนี่ยโปรแกรมของเขาก็คือวันศุกร์นี้ต่อเลยนะครับผมว่าชุกเหมือนกันทั้งไทยลีก 1-2 เลยนะครับเขาจะออกไปเยือนโปลิสเทโรนะครับก็ ใครเป็นแฟนลำปางก็ตามกันต่อได้นะครับภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ